สวัสดีค่ะ วันนี้มดจะพาทุกท่านไปทำความรู้จักกับโรงรับจำนำ อีซี่มันนี่ ว่าจำนำที่นี่มีดียังไง ไปชมกันค่ะ หนึ่ง รับจำนำทรัพย์หลากหลายประเภท สอง ให้ราคายุติธรรม สาม ประเมินไวไม่ต้องรอนาน สี่ มาตรฐานการเก็บทรัพย์ระดับสากล ไอ เอส โอ เก้าพันหนึ่ง สองพันสิบห้า ทรัพย์ปลอดภัย วันมาวันกลับทรัพย์เหมือนเดิม ห้า มีสาขารองรับทั่วประเทศ และยังมีแอป Easy Smart แอปเดียวจบ ครบทุกธุรกรรมออนไลน์ ไม่ว่าจะจ่ายดอกเบี้ย ผ่อนเงินต้น ประเมินสินค้าออนไลน์ อยู่ที่ไหนก็ทำรายการได้ ไม่ต้องเดินทางมาหน้าสาขา และสามารถช็อปสินค้าหลุดจำนำออนไลน์ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เห็นแล้วใช่ไหมคะว่าดียังไง อย่ารอช้า อย่าลืมเข้ามาใช้บริการกันเยอะๆนะ
อีซี่มันนี่ เงินง่ายได้ชัวร์